สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำข้อสอบสพฐ ปี สองห้าหกหก ข้อ ห้า นะครับ ลิฟต์ในอาคารแห่งหนึ่ง รับน้ำหนักได้ไม่เกิน ห้าร้อยหกสิบ กิโลกรัม คนงานสองคนต้องการขนพัสดุจำนวน สิบ ลังขึ้นไปชั้น เจ็ด ของอาคาร ซึ่งพัสดุแต่ละลังมีน้ำหนัก สี่จุดห้า กิโลกรัม โดยที่คนงานทั้งสองต้องขึ้นลิฟต์ไปพร้อมกับพัสดุด้วย ถ้าคนงานทั้งสองคนมีน้ำหนัก เจ็ดสิบห้าจุดสอง กิโลกรัม และ หกสิบแปดจุดแปด กิโลกรัม แล้วลิฟต์สามารถรับน้ำหนักเพิ่มได้อีกกี่กิโลกรัม เราก็เริ่มหาน้ำหนักของพัสดุนะครับ เราก็เอา สี่สิบจุดห้า คูณด้วย สิบ แล้วก็แค่เอาทศนิยมย้ายไปหนึ่งจุด ก็จะเท่ากับ สี่ร้อยห้า แล้วก็น้ำหนักของคนงานจะเท่ากับ เจ็ดสิบห้าจุดสอง บวก หกสิบแปดจุดแปด เราเอามาบวกกัน จะได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลงเป๊ะ เราเขียน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เรามาบวกกัน จะได้ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ทีนี้เราก็แค่เอา ห้าร้อยหกสิบ จากตรงนี้มาลบกับ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับ ก็จะได้เป็น สิบเอ็ด นะครับ